Mazda CX-5 ดีเซลนะครับ ลูกค้าสตาร์ทติดยาก สตาร์ทลากยาว อาการคือเวลาสตาร์ทตึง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 อย่างเงี้ยกว่าจะติด ทีเนี้ยลูกค้าก็สไลด์มาที่อู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูก่อนสาเหตุที่รถคันนี้สตาร์ทยากนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไปเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงมานะครับ แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์ตูดกรองเนี่ยใช้เป็นของเทียมนะครับ พอเซ็นเซอร์ตูดกรองเป็นของเทียมเนี่ยบ่า O-ring กับบ่าตูดกรองเนี่ยมันก็ไม่สนิททำให้มันมีอากาศเข้าไป ซึ่งกรองโซล่าเนี่ยถ้ามีอากาศเข้าไปนะครับไม่เป็นสุญญากาศ เวลาเราดับเครื่องเนี่ยน้ำมันมันจะไหลกลับถังหมด แล้วเวลาเราสตาร์ทใหม่มันก็เลยสตาร์ทยากนะครับ จะให้เทียบกับของแท้นะครับ อันนี้เป็น CX-5 ดีเซล ตัว KE นะครับ จะสังเกตได้ชัดเจนเรื่องของขนาดนะครับ ของเกลียวของลูกลอยนะครับ ที่เช็คระดับน้ำในตัวกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วอันนี้ลูกค้าไปแปลงมานะครับ ก็มีการตัดต่อสายไฟด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคันนี้ถึงสตาร์ทยาก ถ้าลูกค้า CX-5 นะครับ เวลาเปลี่ยนกรองโซล่าเนี่ยแนะนำใช้ของแท้นะครับ เซ็นเซอร์ตูดกรองก็ต้องเป็นของแท้ เพราะว่าถ้าเราแปลงเราเปลี่ยน